พี่น้องหลังจากกินอันข้าวแล้วก็สิ ลงดำไฮดำหน้าเด้อจ้าสบายดีเด้อหิวกระตุกน้ำเคลื่อนที่ว่าพี่น้อง จอกอยู่พี่ ไปเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยไฮหน้าเฮาก็ดิ ยัง ถาวิทย์ไฮใหญ่นี่กับไข่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกผัดชีแดดแดดยังแดดพ้นนะจ้ะมัน โทษตังไว้ให้นี่เนาะโทษ ตุกน้ำเนาะ จะน้อยจะขึ้นมาให้นี่ สามสี่หาให้ หกไห้ทั้งไห้หน่อยไทยนั่น นั่นนะ พี่น้อง พี่น้องตอนนี้เฮากะสิลงดำหน้าแรกนะจ๊ะ ถามมันแล้วให้ยันกับไข่พี่น้องแบบว่าคนเขาจะบ่มาหาคนนะสันก็ได้หลายกว่านี้นะพี่น้อง ไปไป กำลังดำให้เนาะพี่น้อง บัดแล้วสะดินจากสิทายดำให้นี่เนาะ ดำซะก่อนตอนนี้ ต้องไปดำซอยกันพี่น้อง พี่น้องมาเด้อมาเด้ออู้แปลงร่างเลยตอนนี้ ดำหน้าแรงเด้อพี่น้อง ว่าสิให้มันแล้วแต่ก็ดำดำแล้วซ้ำได้ก็ซ้ำนั้นนะพี่น้องถามมันแล้วก็ดีถามบ่แล้วก็มื้อหน้าดำ ไม่ใช่เรื่องนะจ๊ะพูดทางน่ะบ่าวพวงบ่าวพวงบ่าวพวงซ้ายโสดพี่น้อง
ทางกินแต่เบียร์
โสด โสดว่าโสดอันเลือกลายหรือบ่มีคนเอาพี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะเบิ่ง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 
เออมาซอยก็ได้ เลือกไล่ว่าสิเป็นอันบ่นี้
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องอันนี้นะ
ดำหน้าวะ
ปูทางนั้นจะคนนะ
กินข้าวบ่
มีเรื่องกระโสดนะพี่น้อง พี่น้องมาดำหน้าเด้อ ดำหน้าจะดำหน้า เจ้าขีบนะเพิ่นเป็นมือกลองเด้อพี่น้องตอนนี้นะ
ได้ไหมนะนี่
จังไหวสะดาวหนานึงเนาะสะดีว่าหนาใหญ่เกินไป หน้าใหญ่เกินไปเด้อพี่น้องอ่ะ พอดีอีกนะหนึ่ง ดำหน้าแรงเด้อพี่น้อง อ่ะสนิทพอดี คือพ้นจิตตกนี่ตอนนี้แต่ว่ามันยังบ่ทันตกดอก ดำ ดำหน้าดำหน้าพี่น้องดำหน้า ดำหน้าอยู่บ้านสะดีมนะกะสิทีประมาณนี้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่าเป็นเพียงคือดำหน้าทีแท้ถ้าจะผ้าดำซ้ำนี่พี่น้องแต่ว่าไปดำหน้าป่าอยู่ฝั่งไทยนะเพื่อ ซ้ำสองก๊กนี่ ซ้ำนี่ เขาจะดำห่างเนาะ แต่แถวๆนี้เขาจะชุไลนะดำที ชุไลเขาจะดำหน้าทีทางนี้พี่น้องสังเกตทางมากก็ได้ เขาจะดำ <laughs> เพราะว่า เขาจะเคยแบบอันนี้ ฝนฝนเริ่มยิบยิบเลยพี่น้อง ตอนนี้ ขณะนี้ฝนกำลังยิบเด้อ วิธีใจกะ ดำหน้าทีแท้เขาจะว่า เริ่ม ห่างกว่าซ้ำเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี แห่งวัดทีได้ซ้ำเนี่ย กระดำซ้ำนี่แหละที่มันกับปูกิน กับปูกินได้ฉันนะ น้ำสนิทพอดีดำพี่น้องค่ะน้ำร้านกับดำหยาคือไฮทุ่งยุง มันเป็นหน้าดินแบบดิน ดินต้ม ดำนาดำให้ดำให้ดำนา พี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็ไข่แน่ไข่กลัววังหันเนาะ ไข่กลัววังหันอยู่ กระเทียมเบิดแล้ว ผักเทียมเบิดแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ ดำหน้าซอยสะดีมนะเด้อ เบิ่งจากหน้าตาตอนนี้ หน้าเป็นตะยานเด้อพี่น้องเด้อ เศร้าให้เศร้าหน้ากับแบบนี้นะพี่น้องหน้าแหล่ตาดำพี่น้องแต่ว่าใจสีแดง <laughs> อ้าว ใจสีชมพูเด้อพี่น้อง
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ๋ย ตกแล้วตกแล้ว โซ่สองนิ้วนะ
สวัสดีพี่น้อง
อืม
ตอนนี้เรากับบรรยากาศดีๆดำหน้าทำกลางบรรยากาศฝนตก
อืม
ภาพบริเหลือมเด้อพี่น้อง บรรยากาศดี ตะกะเขาเองนะคะ
มือนโตขนาดว่าครับพี่สอบด้วยโทรศัพท์ไปก็ได้
บรรยากาศดีพี่น้องอันนี้ก็คือกานะพี่น้อง
อืมกะแหละ
กาเขาจะว่ามีไม้เอกไม้โท
เราหูอยู่
พอสวนกำลังยืนง่วง
ว่ายิ้มนะ สู้อยู่บ่ สิให้กินดอกจักสองล่าง
บรรยากาศกำลังดี
ฝนตกอยู่แล้วนะ แข่งฝนน้ำหน้า
ถ้าบีบนะขั้นแดดก็พ้นนะเอาพ้นเด้อ แดดนะมันเมื่อยเนาะ พ้นนะมันเย็นแต่ถามถามมันแห้งกับหนาวเลย
นอนกับแดดเด้
โยนอนนะ มันคนละความไม้แหละ ถ้าดาใส่เสื้อกันฝน
<laughs>
ถ้าดีนะมักฝนเด้อ ลำหน้ากับหลายคนเนาะ
สู้ๆเด้อบ่าวสุก ฮานาชแนลอิดแนวแนว
ถ้าดาใส่เสื้อกันฝน
สอรี่อิดแนวแนว
อู้เสียงเขียดที่หน้าหอ
เป็นกระปุกลุกแล้ว ฝนตกละ
พี่ยำพามีเขียดที่หน้าหอ
ฝนตกพี่น่ะฝนปล่อยปล่อยแห้งเติบได้น่ะ
อือ ฝนจะตกมาเลย
ได้ห้อยน่ะเออดาวดาวห้อยน่ะ
คือพอดีออกหนาเนาะ อย่างนี้โอ้โหขอโทษเนาะ
นอนหนาวห่มผ้าห่มกายเด้อ มาเอาอยู่บ่ ฝนลินแข่งฝนดำนา
โอ้ย
แต่ละปีบ่ได้ดำปีนี้โคตรบ่หลายดำพี่น้อง เลี้ยงลงติ
เรื่องเมื่อยแห้งเรื่องบ่ดำหน้า เรื่องต้องดำหน้าไม่ใช่เรื่องเมื่อยแห้งเด้อเมื่อยเด้อเมื่อกี้หาบ้านมันเมื่อกลับมาทั้งปีแล้วต้องหาเป็นเรื่องนี่แหละ
ฝนตกลิน
เออมันจะมีเกาะเขาจนมากินไม่ใช่เรื่องเลยที่เงาแห้ง เงามาม่าเลยเงาเลยปากแรกหาโคตรเป็นอย่างนี้ เรื่องของ
จักว่าว
ได้ได้ว่าให้เรื่องก็แบบ
ค่ะค่ะสวัสดีบรรยากาศบรรยากาศห้าอย่างนิดหน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปให้ดู
ตัวจริงนะฝนตกแห้งได้ในกล่องมันสิบ่อันนี้บ่ได้นะ
น่า
ล้านคน ล้านเรื่องวันสีข้าวเหนียวเนาะ ดำนาซ้ำนี่เนาะสองอย่างกันดำเนาะเป็นเอาใส่กับขวดเลยคืออย่างไร ว่าชูข้าไหนใหญ่บ่
เล็กหน่อย เล็กหน่อยแข่งฝน
ดำหน้าตา
อ่ะพี่น้องเอ้ย ให้เจ้าขีมย่างขึ้นเหนือลงใต้ย่างไปกลางอยู่ โทรศัพท์ตกน้ำครับพี่สอบไป ไม่เพีย มือสองแสนบาท เด้อพี่น้องที่ดำเลยอ่ะมีแต่หายใหญ่ได้อหากับบ่ได้หลายเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันหายใหญ่เนาะ ซากูคนแล้วมื้อหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้ถ้าแล้วก็สิค่ำแล้วก็สิล่วงเวลาก็สิเพิ่ม เอิ้น โอ ที นะพี่น้องไกลมันไกลเวลาเด้ไกลเวลาตอนค่ำล่ะ บางคนเขาจะก็อยากมานึ่งข้าวเนาะ อยากมาเฮ็ดเวียกเฮือนเด้
ดำนาพี่น้องดำนาเด้อ สะอ่อนสะอ่อนที่แม่นเสียสะอ่อนให้ก็ขึ้นมาจับกล่องเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ที่จริงขึ้นมาได้สามสิบนาทีแล้วนะว่าพักผ่อนขาขาสั่นพับๆเนี่ย
ของเขา ผมไม่ห้องตัน
เอาดำรถ
วันนั้นตัวมากันเป็นที่ดำที่ ที่ดำแถวเดียวห้อยพี่น้องห้อย
หอยกับป้ามอยู่ในน้องตัวนี้แล้ว <laughs> ฝนตกลิ้นเรื่อยเรื่อยพี่น้อง
วันพักเสียเลยเด้อ
สลีบอกให้อ่อนผากเสียงในเด้อ <laughs> ตอนนี้กำลังดำหน้าเนาะพี่น้องเนาะสิว่าไก่กับบ่แม่นนะพี่น้องก็ยังหลายเติบเพราะว่าเขาเจ้ารับเฮ็ดโอเนาะถ้าบ่แล้วก็แบบให้เขาเจ้าเฮ็ดโอให้พี่น้องเฮ็ดเกินเวลานะพี่น้องเฮ็ดจนมันแล้ว เฮาก็สิเพิ่มเงินให้เอาเนาะ ก็ไล่เป็นเงินให้เขาเจ้าเอา สดีมเพิ่นอยากเอาให้มันแล้วมื้อนี้ แต่บ่ว่า ก็น่าสิแล้วแหละพี่น้อง อืมพี่น้อง ลัดหน้าลัดหลังพี่น้องเอ้ยเด้ทางหน้าก็ลัดหลัง อันนี้ก็ดังนี่ลัดลัดกันไปมามันก็แล้วนะพี่น้องอันนี้ให้เป็นไร่น้อยแล้ว แต่ถ้าไร่ใหญ่น่ะเฮาแล้วมาแล้วมันก็สิไคแน่เนาะ
พี่สิบรอดได้น้ำมือกล่องก่อนพี่สิบรอดทายเนี่ย
หลบไปหลบไป
โอ้ยพี่น้องเอ่ยน้ำมือกล่องก่อนพี่สิ
เอาให้เอามันเบิดนี่นะป้าแบบเนี้ย
เอ้าเขาจับฟ้าแถวหนึ่งเลยนะ
จ้าพี่น้อง อันนั้นสะหนึ่งสองสามสี่ห้าแถวนี้ละแม่นเบิด มาเอาจะซอยได้พี่น้องว่าสิแล้วอยู่บ่ บ่แล้วก็บังคับมันก็จะทำให้มันแล้ว <laughs> บังคับได้บ่
ว่าแล้วนะให้จอกคนละใบแล้วพี่น้อง
<laughs> บ่ให้โอ้นะ
ให้โอ้ย
ให้แต่จอก
ว่าแล้วก็ให้สะอ่อนมาดำซอยนะพี่น้อง
ฮ่าเสียใจมื้ออื่นสอนไปโรงเรียนเนาะ
ผู้เฮียนกันว่าลาพักหนึ่งมื้อก็ได้
ลาบ่ได้ได้เซ็ง
เซ็งว่ะเดี๋ยวจะดีสิไปเซ็ง สะอ่อนมาดำหน้า
เฮ้ย มีอะไรอยู่ในสมองบ้าง
โอ้ยมีหลายเลย
<laughs> มีได้
มีแต่มีอะไรอยู่ในสมอง
สะอ่อนแล้วมี
มีถ้ามันเข้าไปมันหันมีเองมัน วิธีดำหน้าพี่น้องกองก้นขึ้นฟ้า <laughs> เอาหัวลงดินนะพี่น้องนะ ก็สิเป็นแบบนี้
โย่จะเห็นได้ดำแบบนี้บ่พี่น้อง ดำขึ้นหลัง
เนี่ย ข่อยบ่มักว่าดำหน้ากองกดว่าเนี่ย
<laughs>
อยู่ไปเอาคนใหม่ไปแล้วบัว
ข่อยบ่มีผู้บ่าวย้อนว่าข่อยดำหน้ากองคนแน่
เขาบ่มักดำหน้ากองกดนะ
เนี่ยข่อยสิ
รุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็จะได้พูดได้ได้สิเนาะว่า
นอนดำเอา
นอนดำได้มัน
พี่น้องสักดีสีดำแบบนี้บ่วะ
บ่แม่นว่า ไปหาอยู่น้ำพ่นไปหา
เอวโค้ง
ไปบ่ได้ซื้อบ่น่ะเนาะ
เอวโค้ง
น้องเพิ่นมาสวนสารน้องกินไปหาเห็ดกูตั้งก็ว่าไปซื้อเสียมเด้อไปซื้อออกสองหัว
ป้าพี่น้องสดีมก็บปานทอง ค้นกาเนาะค้นกาบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเพราะว่ามีหลายไห้ต้องค้นไปหลายไห้บปานทองนั่นละเพิ่นสิมอกเลยนะอีกได้หนึ่งก็คือมอกเลยนะ
อ้าวไปยาพาเปิดกันแต่ขึ้นนู่น
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังสี่โมง แปดนาที ฟ้าก็แจ้งจางปางแล้ว มีโอพร้อมเด้อมื้อนี้เด้อ ต่อเวลาให้ ต่อเงินให้พร้อม <laughs> จากแปดสิบเป็นแสนกว่า
พี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เจ้าหลายมือแล้ว
ใกล้สิแล้วแล้วเด้อจ้า นาสดีมแต่ตอนนี้ขอปิดโทรศัพท์กันเด้อพี่น้องฟ้าดังฟ้าดังจ้าฟ้าดัง ฟ้าดัง ฟ้าดังจ้าพี่น้องปิดกันเด้อ เจอกันอีกที่กับตอนใกล้สิแล้ว พี่น้องมันในเสียงเขียดที่หน้าห้อง ไฮสุดท้ายเลยเด้อพี่น้อง ตอนนี้สี่โมงห้าสิบพี่น้อง พอดีหาโมงพอดีแล้วพี่น้อง สี่โมงห้าสิบตอนนี้ว่าหันสะดีมเบยทายเด้อพี่น้องฟ้าดัง ตอนนี้แอบทายอยู่พี่น้องอย่าบอกกันเด้อ เสียเท่า เสียเท่ากับปู่อ่ะ ใช่ ลองดูพี่น้อง ไฮสะดาวโอ้ยกับปูพี่น้องปูหน้าปูหน้า
ผู้นี้พี่
ปูหนีบอีหยังกระตืมซะเองเด้อพี่น้อง ปูหนีบอีหยังกระตืมซะเองจ้ะ ปู ไฮสุดท้ายเด้อพี่น้อง ไฮสุดท้ายอัน สุดท้ายท้ายสุดแหละจ้า
แหละมือนี่แหละแหละมือนี่แหละมือไร
ป้าเสียงเขียดจะหน้า เขียดจะหน้าหน่อย มีเรื่องซ้ำใช่สดิมมาซ้ำแล้วนะ <laughs> สดิมทายค่ะ
ตัวสีอ้าว
ประมาณเกือบร้อยกว่าสองร้อยจ้ะ นี่นะพี่น้อง ในที่สุดในที่สุดพี่น้อง ก็ฮอดมือแล้วเลยเนาะจ้า สะอ่อนยังยิ้มเปื่อยๆอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าสิฮอดฟังฟันล่ะ เสียงเขียดจะหน้าหน่อยก็ห้อง
ไม่ในปัวหอต้องพันผมยังยืน
<laughs> ทางนั้นกะ แล้วเลยเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องบรรยากาศทงไฮ่ทงนา เสียงเขียดจะหน้าหน่อยฮะ
อ้าวพวกมันบ่ถือหมวกเมื่อน้องกับมือตัวมัน
ถึงแล้วบ่
เด้เอามือเอาจากพื้นมาแล้วผับไปไปไปเมื่อ
จะเอาเกือบก่อน พี่น้องตอนนี้สดิมกะถือว่าแล้วเนาะเฮาแบบเขาเจ้ากะเล็งซอยเนี่ยเฮากะเพิ่มให้เขาเจ้าปกติจ้างว่าละแปดสิบเพิ่มให้เขาเจ้าอีกสามสิบเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกีบเนาะพี่น้องเพิ่มให้เขาเจ้าสามสิบพันเนาะจ้าคลิปนี้กะบรรยากาศกะเขียดที่น้ำมันตื่นฝนพี่น้องก็คือคนตื่นตื่นยะ
ตื่นหวย
ตื่นหอยยังว่า พี่น้องคลิปนี้กะฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ากะถือว่าลุล่วงไปด้วยดีกะกะเลือเนาะประมาณร้อยกว่าพุ่นละร้อยกว่าสองร้อยพุ่นสาวอ่อนแห้งอยากเมื่อพี่น้องก็ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้องถ้าให้มักบรรยากาศบ้านเฮาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกสาวสาวหน้าหน้าตาดำมือสภาพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบรรยากาศกับฝนตกเนาะดำ